เอามาครับเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้นะครับ รีวิวทีเดียวเกือบยี่สิบคันเลยแล้วกัน กี่คันเนี่ยสิบกว่าคันอะ
จัดให้หมดเลย
รีวิวทีเดียว รุ่นเดียว Toyota Vios นะครับ ใครหา Vios อยู่มาได้เลยนะ ที่เต็นท์ผมมีโคตรเยอะนะ Gen สอง Gen หนึ่งนะครับ Gen สามก็กำลังเก็บงานอยู่นะ
เดี๋ยวไม่เชื่อดูก่อน
ที่นี่คืออาณาจักรนะครับของ Toyota Vios นะครับ มีทุกสีมีทุกเกียร์ ออกรถนะครับ ไม่เกิน เก้าพัน ทุกคัน บางคันออกศูนย์บาท แทบจะศูนย์บาททุกคันดีกว่า
เครดิตดี
อ่า เครดิตดีนะ ต้องย้ำว่าเครดิตดี เครดิตดีก็ผ่อนตรง มีประวัติเคยผ่อนผ่อนตรง มีสลิปเงินเดือนประกันสังคมนะครับ มีมีรายได้ที่ชัดเจน ก็ออกได้แล้ว ผ่อนไม่เกิน สี่พันห้าร้อย ใช่ป่ะ สี่พันห้าร้อย ถ้าเกิดว่าปีใหม่ๆหน่อยก็ สี่พันแปดร้อย อ่า ราคามันจะห่างกันนิดหน่อยอ่ะ
ก็เริ่มต้นสี่พันกว่า
เราไล่ให้ดูเลยนะ แต่ละคันนะครับ ว่าของแต่งมีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับ อ่า แล้วย้ำอีกทีนะ รถทุกคันในเต็นท์นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคันนี้แต่ไม่ชอบล้อนี้ สามารถเลือกล้อได้สามารถเลือกฝากระโปรงได้
จัดทองเลย
อยากใส่คาร์บอน หรือว่าเป็น
สลับเลขได้
ไฟเบอร์อ่ะ
สลับเลข
ท่ออยากได้ทรงไหนนะครับ ขอให้บอกนะ เราจัดให้ได้หมดนะ อ่ะ เริ่มจากคันแรกเลยคันนี้ Toyota Vios Gen สอง นะครับ ปี สองพันสิบ เกียร์ธรรมดานะ หล่อๆเลยสี silver โรงงานล้อ พี วัน นะครับ ขอบ สิบห้า คันนี้ก็จะแนว clean clean ใครชอบ clean clean ก็มาคันนี้นะ ออกรถศูนย์บาท
สี่พันกว่า
ผ่อน สี่พัน หน่อยๆ ไม่ถึง สี่พันห้าร้อย อ่ะ คันต่อไป Toyota Vios ปี สองพันเก้า เหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นตัว E เกียร์ออโต้ สี silver นะครับ แล้วก็ใส่ล้อ ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบห้า ให้ชุดหนึ่งนะ ยางใหม่ๆนะครับ แล้วก็ท่อเบิกใหม่ให้ใบหนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ เครดิตดีออกรถ หมื่นสี่พัน เงินสดลด หนึ่งหมื่น
ทุกคันไหม
ทุกคัน
อ่ะเงินส่วนลดหนึ่งหมื่นเลยนะ
เงินสดนะครับ จากป้ายนะลด หนึ่งหมื่น บาท
อ่า
ถ้าเกิดว่าจัดไฟแนนซ์เราแถมฟรีค่าจัดค่าโอนค่าประกันให้ก็หมื่นกว่าบาทเหมือนกันอ่ะ
ก็เหมือนรถไปเรือบาทเหมือนกันอ่า
ให้ให้ทั้งสองให้ทั้งสองแบบนะ ไม่สะดวกมาดูรถนะครับวิดีโอคอลมานะ เราจะมีทีมงานวิดีโอคอลให้ดูได้นะ อยากดูตรงไหน อยากดูซอกตรงไหน ดึงเม็ดองเม็ดอาร์คเดี๋ยวจัดให้นะครับ
เจาะได้เลยเจาะเออ เจาะได้เลย
อ่า แล้วก็ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้าน รถผ่านปั๊บส่งรถไปให้อีก เรา
บริการเต็มที่
เออบริการสุดตีนจริง
อ้าวคันต่อไปเลยดีกว่า
อ่ะ อันนี้ออกรถหมื่นสี่นะครับ แต่ฟรีจัดฟรีโอนนะ ก็อาจจะเหลือประมาณไม่เกินห้าพันเต็มที่ก็ผ่อนอยู่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ อ่ะ คันนี้ปี สองพันเก้า นะครับ คันนี้ก็เกียร์ออโต้นะ ล้อ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ มีฝากระโปรงคาร์บอน ทุกคันน่ะ ใส่ฝาคาร์บอนได้หมดเลยนะ ถ้าอยากได้
บอกจัดให้ได้
อืม
จัดให้ได้
คือเราไม่ได้ใส่ทุกคันนะ เพราะว่าบางคนอาจจะชอบแบบฝาเดิม แต่ก็ใส่ไว้ให้เป็นตัวแบบ ถ้าเกิดอยากใส่ปั๊บเดี๋ยวเรามาใส่ให้ ไม่คิดตังค์
เรามีสต็อกอยู่
อ่าอ่ามีสต็อกอยู่ คันนี้ราคานะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทเหมือนกัน ออกรถเท่ากับคันเดิมเลย คันเนี้ย อ่า ผ่อน สี่พัน กว่าเท่ากันนะครับ อ่ะคันต่อไปปี สิบสอง สองแสนห้าพัน บาทคันนี้ คันนี้เป็น minor change เนี่ย minor change หมดเลย
ก็หมดอ่ะ
หลังปีศูนย์เก้า minor minor หมด อันนี้ได้ปีใหม่หน่อย ปี สิบสอง นะครับ แล้วก็ล้อ ที สามสิบเจ็ด ไฟหน้าโคมดำเขาเรียกอะไรไฟหน้า ที อาร์ ดี ป่ะ
มันก็น่าจะเป็นพิเศษพิเศษหน่อยมันไม่น่าจะ
เออเออ แล้วก็มี Defi นะห้าตัว มีกระจกซูม อ่าพวงมาลัยแต่งกระจก half square คันนี้ สองแสนห้าพัน ออกรถศูนย์บาทไปเลย อ่ะ คันต่อไป คันนี้นะ ปี สองพันแปด ตัว E เกียร์ออโต้ สี silver ก็เรียบๆ ไม่มีอะไรมาก เหมือนกัน ล้อ ซี อี ยี่สิบแปด ยางใหม่นะครับ ภายในก็จะเป็นสีเบจนะคันนี้ ตัว E ตัวกลางนะครับ ออกรถอยู่ หมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมฟรีจัดฟรีโอนมันก็จะเหลือประมาณ ไม่เกิน เจ็ดพัน ประมาณนั้น แล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณคันนี้ผ่อน สี่พัน สี่พัน ไม่ถึง สี่พันหนึ่ง อ่ะ สี่พัน หลักสิบอ่ะ
สี่พันหลักสิบเลยเหรอ
เออ สี่พัน หลักสิบ อ่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆเลยนะ คันนี้ปี สองพันเก้า
เสร็จ
ตัว E เกียร์ธรรมดานะ สีดำตอนนี้มีคันเดียวนะครับ มีคันเดียวเท่านั้น ออกรถศูนย์บาท ผ่อน สี่พัน กว่าบาทเหมือนกันนะครับ หล่อเลย สีดำล้อ อาร์ อี สามสิบ ยาง Potenza อาร์ อี ศูนย์สาม นะ ท่อเบิกให้ใบหนึ่ง เดี๋ยวขัดสีให้เลี่ยมๆเลยคันนี้ สีดำต้องฉ่ำ อ่ะ คันต่อไปใครชอบล้อ สิบเจ็ด มาคันนี้ ปี สองพันแปด นะครับ ตัว E เกียร์ออโต้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ผ่อนอยู่ สี่พัน นะครับ คันนี้ออกรถศูนย์บาทไปเลยนะ อ่า เอามาข้างใน แถวหน้าหมดแล้วไปแถวหลังมั่ง จริงๆอ่ะที่เต็นท์เรามีรถหลายรุ่นนะครับ แต่ว่าวันนี้เราเอาแค่ Vios ก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวอ่ะ
เดี๋ยวจัดให้หลายๆชุดอ่าเป็นเซตไป
มีตั้งแต่ Vios แล้วก็ Honda เก้าสิบ
ซีวิก
Civic รถสปอร์ต เก้าสิบ รถยุโรปแล้วก็มี เดี๋ยวเราพาไปดูนะ อันนี้เราเอาเป็นเซต Vios ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เริ่มจากอันนี้อีกอีกแถวหนึ่ง เจนหนึ่งก็มีนะ ผ่อน สามพัน กว่าบาท อ่ะ คันนี้ปี สองพันสิบ ตัว J เกียร์ออโต้ ชุดแต่งรอบคันครบ แน่นๆเลยคันนี้ ล้อ อาร์ อี สามสิบ ทะเบียนตรงรุ่น สามตัว
โอ้โหสวย
ทะเบียนสวยนะ
ให้ป้ายนี้ด้วยใช่ไหมโอ้
ให้ไปเลยให้ไปเลย ไม่ต้องถอด ออกรถศูนย์บาทไป
เอาศูนย์บาทด้วย
ออกรถศูนย์บาท ราคานะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ออกรถศูนย์บาท ฟรีจัดโอนประกันให้ ผ่อนอยู่ สี่พันสี่ร้อย ถ้าเงินสดเอาไป หนึ่งเจ็ดห้า
ดูนะครับ
ง่ายๆเลย
น่าใช้มาก
นี่ครับ ระหว่างที่เราทำงานกันนะ ดูเซลล์เรานะครับ ยืนเล่นสนุกนะ ให้เจ้าของมายืนทำงานถ่ายรูป เอ้ย ถ่ายคลิป แต่เซลล์เล่นสนุก
น้องออฟครับน้องออฟ
เออ ชีวิตดีจัด
สบายชิวๆ
อ่ะคันต่อไปเลยอ่ะ นอกเรื่อง คันนี้ปี สิบสอง ปีสิบสองคันนี้อย่างหล่อพี่บังหล่อมาก
ของเยอะมากครับ
ฝานะเป็นไฟเบอร์ทรงเจาะซิปชิปสปอร์ต
โคตรถี่
ทำสีตัวรถสีขาวลิ้นหน้าซามูไร ล้อนี่ ที อี สามเจ็ด ยาง อาร์ วัน อาร์ ด้วย
นี่ทีเด็ดที่ยางเลย
แล้วภายในนะอย่างหล่อพวงมาลัยตัวนอก จอหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเขาเรียกอะไรกล้องหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
กล้อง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 
รถมันล็อก
อ่าไม่เป็นไร
อ่ะประมาณนี้แล้วกัน
เอากล้อง
คันนี้ก็ อาจจะราคาสูงกว่าปกติหน่อยเพราะว่ารถอ่ะทุนมันสูงลูกค้าทำมาถึงแต่งเต็มทุกอย่างแล้วโช้คสตัดด้วย
อ้าวแล้วครับ
คันนี้เอาไปเลย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทปีสิบเอ็ดเกียร์ธรรมดา ตัว E ออกรถอาจจะประมาณคันนี้อาจจะออกรถประมาณ ไม่เกิน สองหมื่น อ่ะ แต่มันได้ของแต่งคุ้มไงเออ
แต่ครบแต่ได้ของคุ้มครับได้ก็ใช่
โช้คมันก็เป็นหมื่นแล้ว เออผ่อนคันนี้นะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณไม่ถึง ห้าพัน สี่พัน ปลายๆแล้วกัน สี่พันแปดร้อย ประมาณนั้นอ่ะคันต่อไปคันนี้ก็เกียร์ธรรมดาเหมือนกันตัว E เกียร์ธรรมดาสีเทา silver ใส่ฝาคาร์บอนให้ ล้อโปรวัน ถ้าไม่ชอบล้อนี้ก็ ใส่ล้ออื่นให้ได้นะ
จะ ซี อี ที อีเดี๋ยวจะให้
จริงๆนะคันนี้คันนี้ถ้าใส่ล้อ ที อี สามเจ็ด สี blue นะหล่อเลย
อีกเรื่องเลยอีกเรื่องคนละเรื่อง
อ่ะ มันดุเลยนะแต่ว่าเราก็ใส่ไปก่อนเออ
เราทำเป็นตัวอย่างไว้เราทำเป็นแบบแบบไว้
อยากได้แบบไหนขอให้บอกอยากได้ที
อ่า
อี ซี อี อาร์ อี อาร์ พี เอฟ วัน ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า
เดี๋ยวเรายอดฮิตต่างๆ
พี วันเออหรือล้ออะไรก็ได้เดี๋ยวเราจัดให้นะขอบสิบห้าขอบสิบเจ็ดก็มีอยู่คันหนึ่งอ่าอ่ะหมดแล้วเจนสองยังมีเก็บงานอยู่บางส่วนนะเอาเท่านี้ก่อนที่เหลือก็จะเป็นเจนหนึ่งนะครับเจนหนึ่งเรามีสามคันตอนนี้นะ อันนี้ก็เป็นเดิมๆปกติจะเห็นร้านเราเป็นรถแต่งกันหมดเลยนะเพราะว่า race car ก็คือต้องรถซิ่งใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันได้เดิมมา
เดิมเดิมจริง
อ่ะแล้วรถแต่งเราก็มีเยอะแล้วในร้านเราก็เอาเป็นเดิมๆแล้วกันคันนี้ลูกค้าอยาก custom จัดได้เลย อยากได้ล้ออยากได้ลิ้นอยากได้ของแต่ง wing หลังสปอยเลอร์อะไรจัดให้ได้หมดนะหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทปีศูนย์หกออกรถศูนย์บาท แล้วดูผ่อน
ผ่อนเข้าเวฟแล้ว
เวฟ สามพันสอง
เวฟนะครับ
ไม่ต้องใช้เงินออกรถเงินเดือนหมื่นสองหมื่นสามเนี่ยออกได้หมดเลย ไปเซ็นให้ถึงที่เอารถไปส่งให้ด้วย ส่งฟรีสองร้อยโลแล้วกัน อ่ะถ้าเกินจากนั้นอาจจะมีเทรลเลอร์นะเทรลเลอร์ก็หลักพันสี่พันห้าพันประมาณนั้นอ่ะเลือกของแต่งได้ใส่ท่อได้ แต่อีกราคานะ อันนี้ขายเดิมๆนะหนึ่งสองเก้านะถ้าเกิดใส่ใส่ของแต่งขอเป็นราคาหนึ่งสามเก้า
มาคุยกันได้มาคุยกัน
อ่ะล้อท่อ
รอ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 
แล้วโหลดให้ คือของแต่งมันเกินหมื่นอยู่แล้วแต่แต่เราช่วยลูกค้าได้ไม่เป็นไรอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบคันนี้อยากได้แสบๆมานี่เลย
โอ้ทะลุแล้ว อ่าทะลุแล้ว นี่น้องเหลือง
แสบตา สีเหลืองฝาคาร์บอนเบิกใหม่สีเหลืองทำใหม่ทั้งคัน body สวยกริบไม่แก๊สนะครับ นี่แล้วดูล้อ ที อี สามเจ็ด เบิกใหม่ ภายในสวยมีพวงมาลัยแต่งให้ ใบหนึ่งนะ สวยจัดภายในก็เป็นสีครีม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้ขอขายเงินสด เพราะว่ารถมันกลับสีแล้วรถมันปีเก่าปีสองพันหกเนี่ยเอ้ยปีสองพันห้า มันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากผ่อนผมขอดาวสักแปดหมื่นแล้วมาผ่อนกับผมได้เลย
ขอกับเต็นท์
อ่าไม่เช็คเครดิตด้วยผ่อนกับที่เต็นท์ได้เลยขอดาวสักแปดหมื่นแล้วก็เหลือยอดแล้วผ่อนกับที่เต็นท์ได้เลยนะคันนี้นะสำหรับคันนี้นะอ่ะอ่ะคันต่อไป คันนี้ก็ซิ่งๆหน่อย คันนี้เครื่องชุดใหญ่เลยคันนี้ลงไปใน TikTok ลงไปในเฟซแล้วทำเครื่องมานะใครชอบซิ่งๆนะเหนียวๆเลยนะคันนี้ ก็เป็นสีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์เข้มๆหน่อยแล้วก็มีฝาคาร์บอนมีลิ้นหน้าแต่งจะแต่งสไตล์ดูๆอ่ะ สวยจัด แล้วก็นี่ดูล้อยาง อาร์ วัน อาร์
ผมตัดด้วยนะคันนี้
มีแก๊ปหลัง คาร์บอนก็ง่ายคือรถพร้อมซิ่งพร้อมขับ ใครหาไปวิ่งกับ Honda มาคันนี้เลยเนี่ยหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเงินสดลดหมื่นหนึ่ง ตังค์ไม่พอก็เหมือนกันแล้วกันดาวขอดาวแปดหมื่นอ่ะ
อ่ะดาวแปดหมื่นเนาะ
สองคันนี้ดาวแปดหมื่นคันนู้นออกรถศูนย์บาทเลย เอามาข้างหน้าแสงหมดแล้ว ประมาณนี้นะครับอยากได้คันไหนนะ มาได้เลยที่เต็นท์ผมนะ ของแต่งเอาง่าย ดูรถให้ชอบก่อนแล้วของแต่งสลับได้หมด
เพราะสีมันคล้ายๆกัน
อ่าเราเบิกให้ได้หมดล้ออยากได้ทรงไหนลิ้นหน้าทรงไหนนะเดี๋ยวจัดให้นะครับ สนใจมาเลย เรสคาร์ ออโต้ ช็อป นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด หก นะครับหา Vios นะต้องที่นี่เลยผมบอกเลยมีให้เลือกน่าจะเยอะที่สุดละมั้ง ใช่ป่ะ เพราะมีอีกนะ ไม่ได้มีแค่นี้นะ
อยู่
อ่ะเดี๋ยวค่อยอัปเดตใหม่แล้วกันนะวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ
เก็บงานอยู่เออเก็บงาน
กับ Toyota Vios นะครับ เขาเรียกว่าโฉมเห็บหมา แต่มันหล่อนะมันใช้งานดีอ่ะ
เออประหยัดใช้งานดีซ่อมง่าย
เออประหยัดเครื่องทน ผ่อนไม่แพง
ดูแลง่าย
เงินเดือน
หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่เหรอ
หมื่นสี่ถ้าเจนสองขอหมื่นสี่
อ่าหมื่นสี่
หมื่นสี่ยิ่งมีเครดิตประวัติการผ่อนตรงนะยิ่งดีเลยผ่านเลยวันเดียวผ่านเลย
ง่ายมาก
เอกสารที่ต้องใช้นะครับถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนสลิปเงินเดือนมียิ่งดีถ้าไม่มีใช้เป็นใบรับรองประกันสังคมมียิ่งดี statement ย้อนหลังหกเดือนทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน แค่นี้ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็เป็นสัญญาเช่าทะเบียนพาณิชย์อะไรก็แล้วแต่ statement แค่นั้น ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน